โอ้
แนมหนาเลยเสียใจ
เอาผมไม่เห็นจองแล้ว
โอ้ตะไคร้มันก็แห้งแล้วเลย กินตะไคร้ก็บ่แห้งแล้วมันกินอิหยังวะ สวัสดีครับเออีสานในกรุงมื้อนี้มาบ่อร้างยามมื้อแลง คนหลาย เต็มทุกอัตราแล้วครับมื้อนี้คนนอนหลายนอนวันเสาร์ไปหาวันอาทิตย์เต็ม วันเสาร์บ่ต้องมาดอกบ่มีหม้องลงน่าจะเต็มเบิด สองใจอยู่ว่าจักสิ จั่งใดแต่ว่ามันก็ได้บานหนาๆอยู่นะเขาเจ้าเริ่มถอย พวกเขาเจ้าขาจรมาแต่ชลบุรีอะครับ ไป หาหม้องลงครับมาแต่โดนนั่นล่ะแต่ว่าลงบ่ได้ เหยื่อจักสิจั่งใดมื้อนี้ สิบ่ได้คือเก่าบ่ไปครับลุยเบิ่ง แลงแล้วลงได้ก็สิมืดพู้นละมื้อนี้ น่าจะนอนที่แรกว่าสิบ่นอนน่าจะนอนแล้วล่ะ เริ่มถอยออกไปครับหลายเติบสวัสดีครับสวัสดียามแลง มื้อนี้ก็มาฮอดบ่อร้างแล้วครับช่วงแลงๆ เหยื่อที่เราหมักไว้ เดี๋ยวมาผสมนะครับ ใส่ เป็นลูกหนึกนะครับกล้วยหอม แล้วก็สิเป็น ไอ้ ลูกหนึกกับไอ้ ขนมปัง <laughs> คิดออกคิดบ่ออก เงือดไหล ลูกหนึกขนมปังครับ ไปเลย ต่อไข่ครับ สุดท้าย หัวน้ำตาลนะครับ โอ้ลงแห้งแล้ว เรียบร้อยลงเบ็ด 0.5 0.5 ก็มีนะ เขาเจ้าได้ปลากระโตกใหญ่มื้อนี้ครับ เดี๋ยวมื้อนี้อาจจะ ลดใส่เบ็ดลง เพราะว่าขยับออกมารอบนอก เกี่ยวเป็นมันหมู มันหมูกับเม็ดโฟมนะครับ เหยื่อคือ ใส่บักพร้าวเข้าไปเป็นจั่งซี้ บูดๆบักพร้าวเลยบุ โอ้เขาเจ้าเปิดเพลง ไปเวลาเกือบ ตี 1แล้วนะครับ คน ทยอยไปนอนหมดแล้ว ตีอีกหน่อยหนึ่งสิไปนอน คันผมบ่พังสิจั่งใด เห็ดโฟมนะครับกับไอ้ มันหมู มันหมูหมักน้ำแดง เม็ดโฟมผมยังดีๆอยู่ปลาพอตอดเลย มันไม่ยอม ไม่ยอมอยู่แล้ว ไอ้ตัวเนี้ย
ไม่ต้องปล่อยมันยาว
เออ ช่อน
ข้ามไปดู
ช่อนน่าจะช่อน ไม่ยอมหรอกไอ้เนี่ยนะ เมื่อกี้ตะเพียนกิน ตะเพียนกินปุ๊บมันโฉบเลย
ว่าอยู่เห็นตอนหมุนมันไม่มีอะไรเลยอยู่ดีปุ๊บ
โอ้ยหลักลูกดักออกมาออกมา คนมันจะหมา
เปล่าเลยเห็นเลยอ่ะเมื่อกี้แบบ
ใจเย็นอาทิตย์ มาแล้วเขาน่าจะ ยอมอยู่
โดเปล่าทุบ
ไม่รู้เหมือนกัน โดดเห็นเป็นตัวเนาะ สายอยู่ใส่วะ นี่นะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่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 เข้าแล้ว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 
ใหญ่ว่ะ
นี่นี่นี่ นี่ถึงฝั่งแล้ว
ได้มันไม่ขึ้น
อ๋อ
ค่อนกินเลือดไซโลเลย
เดี๋ยวนะ
ไม่ใช่เนียน
มันยืดได้อีกนะ
ใช่เหรอ
เดี๋ยวไหม
แล้วนี่แหละ
เอานี่แหละ
ถึงตัวเองปะเนี่ย ตา
ยอมยอมลูกยอม เออโอ้ยได้ต้มแล้ว
โอ้
ขอบคุณครับ คนมันจะหมานนะ
ปลา
โอ้ยคนมันจะหมาน โอ้
โล
สองเนาะ
โลสองมั้ง1 2 โลสองโลสาม เอานักกอล์ฟตัวละขาเลยที่มัน2 โล
เออ
ก็ไปแล้วก็ไปแล้วไปแล้ว
นึกว่าจะไม่ได้เอากระชังลงน้ำแล้ว โอ้ มันเข้าสองอันเลยอ่ะเบ็ด <laughs> อยู่ดีแน่นอน มันเกือบสองเบอร์เลย
นี่ไซโล ประมาณโลหนึ่ง
โลหนึ่งไง
2 โลวันนั้นอ่ะ มันใหญ่กว่าขวดน้ำขวดลิตรครึ่งที่เรากินอีก แบบกลมปักเลยนะ
เออ กินลึกด้วย ดี มันกัดไปสองเบอร์ อยู่ดีแน่นอน นี่
ปลาพวกนี้เวลาเราตั้งใจตกไม่ค่อยรวมหรอก
0.5 ด้วย เอา ปลาต้มแล้ว โลกว่าครับ โลกว่าช่อน
เอาปลาตัวแล้ว หันไปเอ้ากระชังตกนี่หว่า
ไอ้น้องเปิดชะโดรอให้แต่ว่าจะไปหาปลาตะเพียนเอมาใส่
แล้วมันก็มีปลาขัง
นิน
ไหนล่ะไหนล่ะ คุณนั่นแหละตกไม่ได้เป็นไม่ได้แล้วตัก2 ทีนี่ต้องหารครึ่งแล้ว
โอ้ยรถ
เอ้า
โอ้ ย
เว้ยปล่อยปลาอีกแล้ว
ปล่อยไปฮะพอบอกว่าหารครึ่งปล่อย
โอ้ อะไรวะ
ใกล้เลยแต่ว่า
กินมินเหรอ
อยากเยอะ
ไม่ได้เห็นหน้าเลย
ให้ถามจะตกปลานิลหรือปลายี่สก
ติดคันไหนวะเนี่ย
นิลแน่เพราะมันเป็นปลามา
อุ้ย
ตู้นะ คุณก็ไปตกปลานิล เดี๋ยว ตกปลายี่สก
โอ้โหโอ้โหโอ้โห แรงเยอะเถอะวะ
อ้าวอีกแล้ว
เรียบร้อย เช้านี้ปล่อยไปตัว นี่ก็เชียร์ซะเกิน
ไปเลยอันยาว
โอ้
โอ้ไม่เห็น กูจะฮอตเกินไปแล้วนะคุณก็แอบหนีไปหลับมา
โอ้ย
เดี๋ยว
โอ้
คุณก็อย่าพูดสิ ผมแบบเจตนาดีประสงค์ร้าย อันนั้น
เอา
เฮ้ยอย่าดูถูกนะครับอันนี้7 โลยัง
เดี๋ยวครับมาแล้วมาแล้ว
หลับมาแล้วครับ เข้าแต่หัว ไม่เอาฟาวตัวเนี้ย
โอ้ ขอบคุณครับโอ้
ใกล้ๆเองอะ เนี่ย
เขายืดไปแล้ว
เมื่อกี้ไม่ขยับไปไม่ได้ตัวนะเนี่ย
ขยับแล้ว
เขายืดไปแล้ว
ยืดแล้วยืดแล้ว
ตีไกล ระยะเดียวกันมันกินของเขา
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย สายหน้า
ไม่ใช่อะไรหรอกครับที่แบกมา กองหินหินใหญ่นั่นไงตีไปก็ติดไง
ดันโลดันโล
ดันโลโอ้ยซ้ำนี่กะเพราแซ่บแล้วดิ
เว้ยแซ่บเนี่ย
เออโอ้ย ถึงได้วะ
ไปก่อนตัวแรก
เฮ้ยมื้อเช้านี่ก็ปล่อยเด้อมื้อเช้าอ่ะ ปล่อยแต่เช้าเลย
ไม่ต้องจับปล่อยที่ปล่อยหลุดอย่างนั้น
หาแนวจับ ยันมันใส่มือข่อย ฮะ
เอาอะไร
หาที่จับปลา
เปล่าได้ว่ะ เปอร์อยู่เนี่ย เปอร์เนี่ย ที่อยู่เนี่ย
ใส่บ่เป็น
เนี่ยดึงไงเนี่ยจับเนี้ยเอาขี้ปากมันน่ะเนี่ย
อ๋อ บ่เป็น
เฮ้ยเด็กส่งเกลือมาแล้วนี่ โตปนี่เหรอ
โอ้ย สำนีละ มีโอกาสได้เกินเนี่ย ปล่อยเลยใช่ไหม
ไปวางเอาไปใส่กระชังปุ๊บแล้วก็ ไอ้ตรงง่ามปีกน่ะ
มันเป็นตะยูใช่ปะ
อยู่เขย่ายังไงก็ไม่หลุด
อ๋อ
กลัวไม่อยู่ยี่ห้ออะไรนะที่3,000 กว่าบาท
ไม่ใช่ละ
ป่วยแข็งปาก
อ๋อ
อันนั้นมันแข็งเกินนะเว้ย
โอ้มัน ลอยมาแล้ว ลอยมาแล้ว
โล
อ่ะจัก มาโอ้ยโอ้ย อยู่ใส่เนี่ยบ่เห็นสายโอ้พี่ โอ้เข้ากลางเพิ่นแล้วเอาละครับไปเด้อ โอ้ย โอ้ย ง่าย โอ้ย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  โอ้ย เอา ครับเอาใส่เหมือนเดิมเลย
ว่ามันปลาชะโดหลัก
นิน
นี่เบรกไว้ดิ
ฮะ
นี่เบรกไว้
เปิดบ่แห้งปานใด บางเทีสิหวานๆเด้
เอาปุ๋ยไหม เอา ทำไมวะ สมกับน้ำมันก๊าซ มันใส่ไม่ลงก็ปล่อยก็ได้
โอ้
ย่ำออกเลย
ฮะ ออกง่ายอยู่ย้ำออกอ่ะ
เก่งมากเก่งมากจานเอสสุดยอด
ครับผม
อย่างนี้ต้องอย่างนี้
เนี่ยเบิดขึ้นเนี่ยเขาจะได้ละ เบิดขึ้นก็สร้างว่าบ่ได้แตะน้ำอ่ะ
เขาไม่ปล่อยให้ออกเลยเหรอ
โอ้จะเข้ากระชังนะ
ก็ตักเอานั้นเข้ามาทำไม
ใส่ แจ่มเลย เจ๊โป๊ะ นานทีแต่ก็สนุกรู้แบบนี้ อยู่ไหนอะ เห็นไหม
แบบนี้นี่
เฮ้ย
สายดิโอ้ไปบอกไปสายจริงๆเนาะ
เนี่ยมาเห็นเลย
นี่สายนี่
อันนี้
โอ้ปักเอียง
กระโตกวะ
กระตะโก
ครับ โอ้โห โอ้ย มือว่านเพิ่งได้อยู่นี่ตัวเห็นปะ เห็นโลได้อยู่นี่มั้ยวะ กอก ดอกลัน โอ้ยมาแล้วครับเต้ย ไปเอาอยู่กลางน้ำเลยเลือดไหล กิโล
5 บวกตัวเนี้ย
5 บวก
5 บวกตัวนี้ ใหญ่ของนักก๊อกเองตัวเนี้ยใหญ่ของนักก๊อก
ว่าแล้วทำไมเอา
ของใครเนี่ย
เขานี่แหละ
ขายผมไหมแต่ก็เป็นแล้ว
ขาย500ขายรถละ
โอ้
แนมหนาเลยเสียใจ
เอาให้ผมเลยผมจองแล้ว
โอ้ตะไคร้มันก็แห้งแล้วเลย กินตะไคร้ก็แห้งแล้วมันกินอหย่างวะ โอ้ย3 คัน ตัวไม่ใหญ่แต่ก็เอาเหมือนเดิม เมื่อกี้ก็เข้านะวัดไม่อยู่ไหม ขอบคุณครับ โอ้ นานๆเข้าทีเลยดิ งามๆอยู่วันนี้ ห่างๆแต่ก็งาม
อยากเอาเงินกระทั่งนี้แต่ว่าข้อมันน้อยเหมือนกันเลย
ครับ ตัวหน่อยไปนิดนึง ดังพอดีเลย ลืมดังพอดีเลย นิดนึง ตอนนี้ก็แลงแล้วครับ 5 โมงแลงแล้ว ได้เวลากลับ มืดๆแล้ว เดี๋ยวมันสิมืด ก็ พอได้อยู่นะ มันมีปลาใส่งามนะครับเข้ามา ก็จะถอยกันมา ตอนนี้กำลังทำ มีกระโตก ปลาหน่อยมาปล่อยครับ ได้ไอช่อนตัวหนึ่ง โอ้ย น่าจะเฮ็ดเลยบ่นอหรือยังไงวะ โบ้เหรอ กระโตก โอ้ อยู่ต่อได้เลย จบแล้วครับนี่